เย้ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของแมวส้มนะครับวันนี้ผมก็ได้ skin ฟอร์เรนม่วงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าผมอะอยากได้ skin นี้มานานมากจริงๆเมื่อคืนอะฝันว่าผมอะได้เล่นฟลอเรนติโน่แล้วผมรำอย่างช่ำเลยแบบช่ำชองมากแบบเก็บดอกอะไรเงี้ยแต่ว่าพอจะมาเล่นในเกมนะครับเรายังไม่มี skin ม่วง skin ตึงๆที่เขาเล่นกันเลยเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยในวอลเลอร์พาร์ทมันมีนี่หว่าเลเวลห้าสิบเราก็เลยแบบว่า up level up level ให้มันได้ skin นี้นะครับและแล้วผมก็ได้มาสักทีกับ skin นี้นะครับ skin ตัวพ่อสุดหล่อฟลอเรนติโน แต่ว่าก่อนจะไปดูคลิปที่ผมเล่นนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ส่งภาพ fan art ผมมา ใครที่อยากส่งภาพ fan art ผมบ้างเนี่ยก็ส่งมาในเพจผู้พิทักษ์แมวส้มได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเล่นเกมกันเลย แล้วผมก็หยิบฟลอเรนติโนทันนะครับ แต่ผมจะบอกก่อนว่าปกติแล้วผมเล่นเกม rov ใน iPad นะครับ ซึ่งมันจะแบบขนาดจอใหญ่กว่าโทรศัพท์นิดนึงอ่ะ แล้วผมก็ถนัดแบบนั้นไปแล้วอ่ะทุกคน แล้วตอนนี้นะครับผมก็มาเล่นฟลอเรนติโนในโทรศัพท์ไม่รู้ว่าจะรำได้หรือเปล่า แล้วก็ main ลอเรียวอย่างผมเนี่ยอยู่ดีๆมาเล่นฟลอเรนมันจะเล่นเป็นยังไงวะ ว่าแต่พอมาดูเซตของ top เซิร์ฟแล้วเนี่ยมีแต่คนเล่นแบบแนวแท้งๆเลยนะครับทุกคนแบบเน้นรำกันเลยอ่ะเพื่อการการโดนด่านะครับแล้วก็จะต้องพิมพ์ว่าหัดรำครับแล้วก็มีเย่เย่ตามท้ายเลยครับเพราะว่าเราจะต้องเป็นฟลอเรนที่น่ารักที่สุดเขาจะได้ไม่คิดว่าเราเป็นฟลอเรนขี้แอคนะครับ <laughs> ก็เลยแบบว่าเออเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะไปดวลดาบกัน let's go เฮ้ยตอนนี้ผมโชคดีมากผมชนเลนกับโอเมนอ่ะทุกคนผมคิดว่าตอนนี้ผมต้องจะชิลๆนะครับเพราะว่าฟลอเรนติโนมันชนะทางโอเมนใช่ป่ะล่ะแบบถึงแม้ว่าโอเมนจะจับผมแต่ว่าผมก็รำโอเมนได้อยู่ดีเนาะอันนี้เป็นทฤษฎีของคนที่เล่นฟลอเรนเป็นนะครับซึ่งมันใช้ไม่ได้กับผมแน่ๆเลย <laughs> ก่อนจะเล่นนะครับเดี๋ยวเราต้องไปผูกมิตรญาติมิตรกับเพื่อนก่อน <laughs> เพื่อไม่ให้เพื่อนด่าเรานะครับนี่เราก็เต้นโชว์เลยนะครับเอ้ยแล้วเพื่อนเพื่อนก็เต้นด้วยนะครับ <laughs> นี่ก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราอ่ะไม่โดนด่านะครับ <laughs> ซึ่งมันใช้ได้ไหมก็ไม่รู้ผมก็ทำอย่างนั้นแหละแล้วแล้วผมก็เจอโอเมนแล้วนะครับตัวแพ้ทางผมแล้วผมก็เข้าไปแล้วปาดอกไม่โดนนะครับตัวผมต้องขอโทษด้วยผมไม่ได้ตั้งใจนะครับความจริงแล้วผมก็แค่อยากจะให้ดอกไม้คุณเท่านั้นแหละ <laughs> จริงๆผมไม่ไม่ได้คิดปองร้ายคุณเลยนะดูแล้วเขาฟาดคีผมไม่ยั้งเลยอ่ะถ้าถ้าผมเข้าไปนี่ผมต้องตายด้วยแน่เพราะงั้นแผนของผมนะครับก็ต้องรอให้เขาเคลียร์ creep เสร็จก่อนแล้วผมก็มาเคลียร์นะครับเอ้ยแล้วทำไมผมแบบทำไมผมเก็บดอกไม่โดนเลยทุกคนปกติถ้าถ้าเขาฝึกเล่นฟอร์เรนอย่างน้อยเขาก็ต้องแบบว่าพุ่งไปเก็บดอกอะอันนี้ผมเดินเก็บดอกเฉยเลยแล้วจากนั้นผมก็ปาดอกว่าวไปหนึ่งทีนะครับแล้วโอเมนก็น่าจะงงว่าผมทำอะไรวะเนี่ยเขาต้องจับได้แน่เลยว่าไอ้นี่ต้องมาฝึกเล่นฟอร์เรนแน่ๆเล่นกากขนาดนี้ <laughs> จังหวะนี้นะครับผมจะลำสวนแต่ว่าผมยังใช้ step การเดินเก็บดอกอยู่เลยอะดอกผมหายไปไหนก็ไม่รู้เก็บดอกแทบไม่ทันเลยแล้วโอเมนเขากดอีโมจิหัวเราะใส่ผมด้วยนะครับอย่างนี้ต้องโดนลำนี่แน่นี่อ้าวแล้วผมโดนดึงมาดูนะครับว่าแส้กับดาบครับใครจะเป็นฝ่ายชนะเอ้ยเดี๋ยวผมขอหนีก่อนได้ไหม <laughs> ขอโทษ <laughs> ไอ้ตัวนี้คนที่เขาเล่นช่ำๆนี่เขาเล่นไปได้ยังไงวะทุกคน <laughs> คือแบบผมน่ะเล่นใน iPad ที่ผมแบบถนัดผมก็ยังเล่นไม่ได้เลยนะพอมาเล่นในโทรศัพท์ยิ่งเล่นไม่ได้เข้าไปใหญ่เลยแล้วเมื่อกี้ผมโดนโอเมน first blood ด้วยผมน่าจะเป็นฟอร์เรนที่แบบอัปยศที่สุดในเหล่าของ main ฟอร์เรนแล้ว <laughs> นะครับจังหวะนี้ผมก็เข้าไปไหล creep แล้วก็เข้าไปปาดอกใส่โอเมนโดนด้วยนะครับแต่ว่าผมอะวิ่งตามเขาไม่ทันเว้ยขนาดผมซื้อรองเท้าแล้วเขาก็ยังวิ่งหนีผมอีกอะโอ้โหทำไมนายวิ่งเร็วอย่างนี้อะเพื่อนแต่ไม่เป็นไรนะครับคนเรามีโอกาสใหม่เสมอนี่แล้วผม ulti ใส่โอเมนโดนอย่างเงี้ยโอเมนไม่รอดแน่ นี่นี่นี่ขนาดผมรำไม่เป็นแล้วผมยัง kill เขาได้ทุกคนแบบรำโง่ๆเลยอ่ะผมพูดเลยนะฟอร์เรนเนี่ยควรโดน nerf สุดละ <laughs> ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะโชว์เท่นะครับซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะฆ่าเขาได้นะครับแต่ว่าผมรำมั่วมากเลยตอนนี้ <laughs> แล้วผมก็โดนป้อมตีไปตั้งสองทีแถมโดน ulti ดีแลกตุยเย่อีกต่างหากผมถึงกับต้องร้อง what เลยนะครับคือแบบมันมาจากไหนวะลำแสงเนี่ยสู้กันอยู่สองคนแกเป็นใครแกมาจากไหน <laughs> มันไม่ได้อะโหผมต้องแก้แค้นตัวนี้ผมขอได้ป่ะเพื่อน <laughs> เนี่ยเนี่ยไอ้ดีแลกคนเนี้ยนี่นี่นี่จิ้มจิ้มจิ้มนี่เลยเวรย่อมระงับด้วยการจองเวรนะครับจำไว้และแล้วเวรกรรมก็ตามมาหาผมเลยครับซึ่งโอเมนมาจับผมแล้วก็เอาเพื่อนมาด้วยแล้วผมจะสู้ยังไงอะจำไว้นะไอ้พวกที่ทำอะไรไว้กับผมอะผมเอาคืนแน่ตอนนี้นะครับผมกำลังจะไปเก็บศพอลิสนะครับแล้วผมก็ flicker ไป ulti แปะโดนอลิสนะครับคือแบบอลิสตายชัวร์ถ้าเป็น main ฟอร์เรนคนอื่นนะแต่ไม่ใช่ผมอะดิเออแล้วผมก็เจอโอเมนอีกแล้วนะครับซึ่งผมเนี่ยรำโอเมนได้อยู่คนเดียวนะครับทั้งเกมคือแบบผมรำคนอื่นไม่ตายเลยยกเว้นโอเมนนะครับ <laughs> คือโอเมนนี่เป็นขนมสำหรับผมเลยนะอยากจะขอบคุณโอเมนมากเลยนะครับที่กดมาเจอผมในเกมนี้ <laughs> เอ๊ะแต่ดูเหมือนว่า mage เขาจะอยู่คนเดียวนะครับผมว่าผมต้องทำตัวล่อหน่อยแล้วล่ะเฮ้ยแล้ว mage เขาดูมั่นใจที่จะมาฆ่าผมมากเลยคุณรู้ไหมว่าคุณเป็น mage นะผมเป็น fighter คุณจะมาสู้ fighter อย่างผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเลือดผมมันดูน้อยกว่าเขา <laughs> นี่นี่นี่เขาเสร็จผมแน่เฮ้ <laughs> เฮ้ยนี่มันความอัปยศมากๆนี่อัปยศอดสูที่สุดเลยนี่นายทำอะไรลงไปเดอะฟอเรนนายเป็น fighter นะนายทำไมถึงโดน mage kill เนี่ยได้โปรดตัดหัวข้าน้อยทีไม่ได้ฉันจะให้ทุกคนล่วงรู้ความลับที่ฉันโดน mage solo queue ไม่ได้ฉันต้องฝึกฝึกเอ้ยฝึกฝึก <laughs> ฉันต้องฝึกปรือฝีมือเพื่ออันนี้โดนลุมนะครับผมก็เลยตายในระหว่างที่เพื่อนกำลังแบบว่าโอ้โหบวกกันอย่างเมามันนะครับแบกจนหลังจะขาดผมก็สกอร์แบบตายเจ็ดแล้วนะครับ <laughs> เพื่อนน่าจะภูมิใจในสกอร์ของผมมากเลยทีเดียวฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ตายเยอะแล้วนะเพื่อนๆไอ้พวกขี้โลไม่ตอนนี้แหละมันเป็นบทพิสูจน์ของผมทำไมดอกมันถึงไปอยู่ตรงนั้นแล้วผมต้องเดินเก็บดอกเนี่ย <laughs> ผมไม่ไหวแล้วคุณพ่อครับ คุณแม่ครับผมอยากกลับไปเล่นล้อเรียวเอาผมออกไปจากเกมนี้แต่ว่านะครับในโชคร้ายก็จะมีโชคดีอยู่เสมอนะครับคืออยู่ดีๆนะครับโอเมนเขาก็วิ่งมาให้ผมลำเฉยเลยคือคุณกำลังเห็นผมแบบว่าลำไม่เป็นแล้วคุณคิดว่าจะชนะผมอย่างนั้นหรือไม่มีทางนะครับ <laughs> เป็นไงล่ะโอเมนคุง
อึดเกินไปป่ะเพื่อน
ก็นายไม่ออกตัดเลือดนายจะสู้ผมได้ยังไงล่ะแต่ว่าถึงนายออกตัดเลือดนายก็สู้ผมไม่ได้อยู่ดี <laughs> ตัดเลือดก็เหมือนตัดเขาไป อะไร <laughs> ไม่เข้าใจครับไปเรื่อยนะครับตรงนี้ได้เวลาแล้วนะครับแล้วผมก็กำลังจะจบนะครับแต่ว่า <laughs> ใบผมลงไปนอนกับพื้นแล้วเมื่อกี้สถานการณ์ตอนนี้เริ่มไม่ดีนะครับเมื่อกี้ผมแบบว่าจะวิ่งเข้าไปตีป้อมซะหน่อยแต่ว่าโดนซีซีหนักมากเลยครับแล้วก็โดนแบทแมนเนี่ยต่อยหน้าไปทีนึงเลยนะครับแล้วก็วูบเลยเอาละครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็เจอโอเมนอีกแล้วนะครับแล้วผมก็ flicker ไปหาโอเมนเลยเพราะว่าผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะฆ่าเขาได้หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดนะครับคือโอเมนนี่เป็นขนมสำหรับผมเลยจริงๆนี่ขนาดผมรำฟอร์เรนไม่เป็นนะเนี่ยจากนั้นนะครับเราก็มาเอา Dark กันต่อแล้วคนที่สังหาร Dark นะครับนั่นก็คือฟอร์เรนสุดหล่อคนนี้นี่เองแล้วผมก็รีบจ้ำไปจบเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมัน ยี่สิบสาม นาทีแล้วนะครับถ้ายังไม่จบผมน่าจะเปื่อยตายก่อนนะครับโอ้โหตอนนี้เนี่ยผมหาดอกไม้ผมไม่เจอเลยนะครับผมไม่รู้จะเดินไปเก็บตรงไหนดีแต่ก็ได้ kill มาแบบงงๆนะครับคือแบบดอกไม้ยังหาไม่เจอเลยอะแต่ว่าได้ kill งงมากและแล้วผมก็ชนะสักทีนะครับเป็นตาที่ผมสู้ชีวิตมากเลยคือแบบฟอร์เรนมันเป็นตัวที่เล่นยากมากเลยอะใครจะเล่นก็เล่นไปนะผมไม่เล่นแล้วมันไม่ใช่ตาแรกของผมด้วยนะฟอร์เรนอะผมอะพยายามฝึกฟอร์เรนมาพอสมควรเลยนะแต่ว่าก็ยังเล่นไม่ได้อยู่ดีนะครับผมคงต้องบอกลาตัวนี้แล้วทุกคน <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับแบบว่าคลิปมันอาจจะสั้นไปหน่อยเพราะว่าเพิ่งกลับมาทำ YouTube อีกรอบนึงช่วงนี้ทุกคนอากาศร้อนมากเลยยังไงก็ถ้าบ้านใครมีแอร์ก็เปิดแอร์ซะนะครับอย่าไปห่วงค่าไฟเลยคือเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับตอนนี้ผมก็พากย์เสียงแบบไม่ได้ติดแอร์นะครับคือแบบพัดลมก็ไม่ได้เปิดคือจะตายแล้วอ่ะตอนเนี้ย <laughs> ทุกคนหาตังมาติดแอร์อยู่ตอนนี้ยังไงถ้าชอบคลิปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยรอติดตามกันนะทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย